สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้จะเป็นโปรใหม่ทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่เคยถ่าย <laughs> แล้วมีบางอย่างที่แบบหนูเลือกออกไปบ้างแล้วนะคะอย่างอันนี้ชั้นโปรเนาะ ปกติก็จะมีเป็นแบบป้ายเหลืองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้เราก็ย้ายพวกนี้ออกดูดิดูแมลงนะคะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอยู่นะคะ ฝนตกด้วยพี่ค่ะวันนี้ก็เลยแบบ แมลงแบบโอ้เต็มเลยตัวเล็กๆนะกวาดยากมากกวาดทีเดียวแบบขี้แตก <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า เราจัดโปรยังไงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเราได้เป็นถูกดีแล้ว โปร ป้ายอะไรเขาปริ้นให้ไหมนะคะตองโชว์เนี่ยอย่างอันนี้เขา ก็จะส่งมาให้เรา ทุกรอบขนส่งนะคะแบบอาทิตย์หนึ่งจะมาไม่วันพุธก็วันเสาร์นะคะหนูจำไม่ได้ <laughs> อันนี้เขาจะทำมาให้เราเป็นขนาด A3 แบบนี้นะคะก็จะมีแบบ7วันลดแรงอะไรแบบนี้นะคะจะไปติดตรง standee สีแดงนั้นแต่ว่าถ้าอันนี้ ตัวนี้นะคะเราจะปริ้นเองนะคะแต่ว่าเขากำหนดในเครื่องโพสมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะ ตอนแรกกำลังแบบจะจัดแล้วแต่นึกได้ว่ายังไม่เคยถ่าย มาถ่ายดีกว่านะคะ <laughs> มาที่ปุ่ม ขอใส่รหัสแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะตรงนี้เนาะ เห็นไหมปุ่มขายสินค้าเรานะคะหนูพาไปดูแล้วเนาะตรงนี้แต่ทีนี้เราจะพิมพ์ป้ายโอ้เบิงแมง <laughs> กดไปเลยค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะ ตรงโปรโมชั่นรอพิมพ์ค่ะถ้าร้าน ไหนยังไม่พิมพ์อย่างถ้าพวกหนูยังไม่พิมพ์ป้ายอันนี้ออกมานะคะ ถ้ามีป้ายทั้งหมด100ป้ายเขาก็จะโปรโมชั่นรอพิมพ์ วงเล็บตรงนี้ก็จะเป็น100นะคะแล้วก็กด นี่ตรงนี้เราก็จะได้ป้ายมาเอียง แล้วอันก็มันอยู่หม่องไหน ทำเหมือนเดิม นะคะพี่ๆไหนดูซิวันนี้มีอะไรลดบ้าง มาเป็น A4 นะคะอันนี้คือเรามาตัดเอง นี่นะโอเค ตอนนี้คือ หนูเอาป้ายเหลืองออกหมดแล้วนะคะพี่ๆก็เลยไม่เห็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอาไปชั้นเดิมนะคะชั้นที่ไม่ใช่ชั้นโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้เอ้ยแล้วเราจะจัดชั้นนี้ยังไงใช่ไหมคะพี่ๆในเครื่องโพสอีกแล้ว ทุกอย่างในเครื่องโพสหมดเลยค่ะ เราจะมีปุ่มนี้เดี๋ยวใครเปิดร้านก็รู้เองหนูขอไปเร็วๆนะคะ เนี่ยเขาก็จะ นี่ไง เขาก็จะมีรูปให้เราดูจัดตามเขาเลยค่ะพี่ๆค่ะยาสีฟันซ้อสบู่ลัก นะคะดาวนี่ผ้าอนามัยอะไรเงี้ย
น้ำตาลทรายแดงก็ต้องมีอันหนึ่งเด้อ
ก็คือชั้นนี้ นะคะแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง อ่ะหนู อีกชั้นหนึ่งเนาะ อันนี้หรือเปล่า ประมาณนี้แหละนะคะพี่ๆไม่ยาก
เพลงก็ได้
ตอนแรกๆนะพวกหนูจัดใหม่ๆ ใช้เวลา2 ชั่วโมงหนูนะเกือบ3ทั้งทำอะไรแต่ว่าหลังๆมานี่คือแบบ อารมณ์แบบว่าคล่องแล้ว <laughs> ทำตั้งแต่2 ทุ่มไปเลยจ้านะคะแต่วันนี้ฝนตกทำเร็วค่ะ ปกติช่วงแรกๆอะพวกหนูยังไม่กล้าทำแบบปิดร้านค่อยทำอะไรแบบนี้หลังๆรู้แล้วว่าลูกค้าเข้าน้อยช่วงไหนทำเลยนะคะเราจะได้เสร็จเร็วๆจะได้นอนเร็วๆ อันนี้ นะคะ โปรที่1เห็นไหมมีอะไรบ้างอุ้ยเล็บน่าเกลียดมาก นี่ นะคะ ไข่อันนี้ของเรา ประมาณนี้นะคะอ่ะหนูพาไปดูนะ แล้วเราจะเอาสินค้าโปรโมชั่นนะคะ มาจากไหนใช่ไหม อ่ะนี่อย่างอันนี้ หมดโปรแล้วใช่ไหมขนออกค่ะเอาไปอยู่ที่เดิมนะคะแล้วก็เอาที่เป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วก็มาจัดตามรูปเมื่อกี้แล้วเราก็เอาป้ายราคาสีเหลืองๆที่เขาลดเมื่อกี้ มาวางค่ะติดป้ายยังไง อ่ะมันจะมีตรงนี้อยู่ดูดิดูแมลงนะคะ